สวัสดีค่ะ มื้อนี้อีฉันได้รับการเชิญมางานบวชเนาะมาเห็นคุณยายเรากำลัง เก็บพริกอยู่ นะคะ ก็เลยจะแวะมาถามข่าวคุณยายว่า คุณยายปลูกพริกมาจักเดือนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ คุณยายซื้อหยังก็จ้า
ซื้อยายบอจ้า
ซื้อยายบอค่ะ ปลูกพริกนี่ปลูกมาได้จักเดือนแล้วคะ
2 3 4 3 เดือนแล้วล่ะจ้า
สี่3 เดือนเนาะได้เก็บผลผลิตแล้วเนาะจ้า
จ้าจ้านี่กำลังจะเก็บ
ใส่ฝุ่นหยังค่ะใส่ฝุ่นขี้งัว
ใส่ฝุ่นขี้งัว แม่นล่ะจ้า
กะ
รดน้ำใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ไก่
ใส่ฝุ่นขี้งัวรดน้ำซื่อๆแม่นบ่
แม่นล่ะจ้า
ก็ปลอดสารเนาะเป็นพริกที่ปลอดสารเนาะค่ะบ่ได้ฉีดสารเคมีอิหยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้ฉีด
จ้านี่คือ ปลอดสารจ้าจ้า
ยาเนาะค่ะเนาะ
แม่นล่ะจ้าบ่ได้ฉีดยา
เออเป็นพริกที่ปลอดสารเป็นพริกออร์แกนิกเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นว่าพริกออร์แกนิกค่ะ
จ้า จ้าจ้า จ้า
เป็นหน่วยดกตัวล่ะคุณยาย
จ้ากำลังเป็น
เออกำลังติดหน่วยได้เก็บผลผลิตจักรุ่นแล้วคะเพิ่งจะเริ่มนี่แม่นบ่ค่ะ
หน่วยเด็กจ้า เพิ่งจะเริ่มจ้าเพิ่งจะเริ่มกำลัง
อ๋อเพิ่งจะเริ่มได้เก็บผลผลิตค่ะเนาะ
จ้า
คุณยายอยู่กับไผคะ
ลูกกับลูกชายมีคนหนึ่ง
มีลูกชายคนหนึ่ง
มีลูกชายคนหนึ่งจ้า
จ้ะ
เพิ่นมาโลดสวนให้นี่ล่ะ
อ๋อเพิ่นมารดสวนให้แล้วก็ไปลูกชายคือรู้จักความแท้
เออโลดสวนแล้วเพิ่นก็กลับเมื่อ
รดสวนแล้วก็กลับเมือแล้วคุณยายนอนบ้านหลังนี้นอนกับไผล่ะคะ
นอนคนเดียวจ้า
บ้านงามเนาะ
จ้าลูกชายก็นอนอยู่ในปุ่น
บ้านทรงโมเดิร์นเขาเอิ้นทรงโมเดิร์นเนาะ
จ้า
ขับรถผ่านมาก็รู้สึกว่าเป็นจุดเด่นเลยค่ะดิฉันก็เลยลงแวะทักทายคุณยายเพิ่นว่า
จ้า
ปลูกสวนพริกนี่ปลูกมาจักเดือนแล้ว2 เดือน3 เดือนแล้วค่ะนี่ได้เก็บผลผลิตเนาะค่ะเนาะ
แม่นล่ะจ้า
บ่ว่าแต่สิเป็นทางด้านพริก มะละกอก็มีนะคะ
จ้า
มะละกอนี่ ภาษาอีสานก็บักฮุ่งเนาะค่ะ <laughs> บักฮุ่งบ้านเฮาค่ะ
แม่นบักฮุ่งบ้านเฮานี่ล่ะจ้า
แล้วก็พริกนี่พริก มีสองอย่างด้วยกันค่ะพริกมีสองอย่างด้วยกัน แล้วก็ ผักชี ผักชีนี่ เอาไว้ถ้าเอาพันธุ์ต่อไปแม่นบ่ค่ะคุณยาย
จ้า
คุณยายเอาไว้ถ้าเอาพันธุ์ต่อไปไม่บ่ว่าตั้งแต่สิเป็น นี่ก็เอาพันธุ์ค่ะ ต้นอันแมงลักเนาะแมงลัก ภาษาไทยคือแมงลักค่ะ ภาษาอีสานกับผักอีตู่ค่ะ พี่น้อง เนี่ย นี่ ยันสิไปงานเพิ่นต่อค่ะ
ไปไปยาย
ช่วงนี้กะ ขอทักทายคุณยายบอข้างทางข้างถนนเนาะค่ะผ่านมาเนาะคันบ่ผ่านมาก็บ่ได้พบบ่พ้อกันเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าคันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลเนาะ
แม่น
คันบ่ไป หาเฮียนก็แม่นบ่มีความรู้เพิ่นว่านี่ล่ะค่ะผ่านมาจะเลยได้มารู้จักคุณยายบอค่ะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ คุณยายบอ
จ้า
ค่ะผ่านมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยค่ะ
จ้า
ช่องคนรักสวนรักอิสระค่ะ
โอ้จ้าจ้าจ้า
ที่ นี่คุณยายบออยู่บ้าน บ้านซองเนี่ยเนาะค่ะเนาะ
แม่นบ้านซอง
บ้านซอง
หมู่17
หมู่17อำเภอ
อาสามารถ
อาจสามารถ
ตำบลอดสัตว์
จังหวัด ร้อยเอ็ดค่ะ
แม่น
คุณยายบอคันห้าแท้ได้ขายบัก พริกเนี่ย คุณยายบอมีเบอร์โทรบ่ค่ะสิให้บ่เบอร์โทรฮือก็แล้วแต่คุณยายเด้อค่ะ
จ้าบ่มีบ่มีบ่มีเบอร์โทรจ้า
บ่ มีเนาะบ่มีเนาะค่ะเพราะว่าคุณยายก็ค่อนข้างที่
เออ ปัดว่าเลย
โดดเดี่ยวเนาะอยู่คนเดียวค่ะเอาสำหรับช่วงนี้ค่ะ
จ้าจ้า
จบคลิปแล้วค่ะ คุณยายบอสวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า